ถามพี่เบลที่เขาขายอะไร
อันนี้ยังว่าน้อยนะเดี๋ยวจบที่ก็แล้วว
สวัสดีครับผมสาวชาน
สวัสดีค่ะ
เอาเจ๊ใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย วันนี้มาเจอกับ สองสาวหนึ่งบ่าว
นี่
วันนี้มาทำอะไรกันนะเจ๊วันนี้
วันนี้เราเป็นเจ้าของร้านเจ้าข่าวค่ะ
มานั่งเฝ้าร้าน
วันนี้เจ๊มานั่งเป็นเจ้าของร้านพี่น้องเอ้ย
มานั่งเป็นประธานในพิธีค่ะ
<laughs>
어서 오세요
เซโย
วันนี้สาวสารมาขายของครับพี่น้องเอ้ย
ปากกาอีสาน
มาอยู่ร้านไทยอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ยคนไหนต้องการผักไทย อาหารไทยนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เชิญร้านนี้เลยได้นะครับ
ของถูกร้าน
ร้านอยู่ไหนพี่เวกันเหรอ
ตลาดเบกันค่ะ
ตลาดเวกันครับพี่น้องเอ้ย อาหารไทยทุกชนิด วันนี้เรามาเป็น สาวจัน มาเป็น แม่ค้าพ่อค้าจำเป็น
สาว สาวและเฒ่าอีสาน
<laughs>
พนักงานเฝ้าร้าน
มาเด้อพี่น้องเด้ออาหารครบทุกอย่าง มีตั้งแต่ใบกะเพรา กล้วย สั่งเทคแปรได้นะครับ ใบบัวบกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ใบบัวบก 3,000 80 กว่าบาทครับนี่นะ ครึ่งกิโล80 กว่าบาท ทูน ก็มีเด้อพี่น้องเด้อส่งเทคแปรอยู่เด้อ 3,000 วอน80 กว่า เรทเงินตัวนี้ก็ประมาณ80 กว่าบาทครับ ทูน มะละกอ1 กิโล 1 กิโลเท่าไหร่เจ๊
อะไรคะ
1 กิโล 6,000เหรอ
มะละกอ
มะละกอ1 กิโล 6,000ใช่แล้ว
เมียนค่ะ
นี่ไง มะละกอ1 กิโล 6,000 1 กิโล 6,000ครับ106 38 170 กว่าบาท180ใครสนใจสั่งไล่นะครับผม
อันนี้3 โล 100นะคะ3 โล
<laughs> อยู่ในตลาดเลยครับอยู่ในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ พูนอยู่ในตลาดเลย ส่งเทคแฟร์ทุกวัน ถั่วก็มีนะครับ นี่ ถั่ว 6,000 180 บาท พี่แมวนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวก็มีนะครับ
บางที่เขาก็เรียกถั่วเลื่อนก็มีบางคนนะ
กระเจี๊ยบเขียว 3,500 ประมาณ80 บาท 80 บาทนะครับ มีการส่งเทคแปรด้วย หัวปลี กิโลละ 6,000 กระเทียมก็มีนะครับกระเทียม กระเทียม มังละ 4,120 บาท ขิงก็มีนะครับ ใครสนใจสั่งได้ในเฟซ ชวนกรคมคายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเหนือจะเอาเฟซให้เบิง ชวนกรคมคาย นี่นะครับพี่น้อง ชวนกรคมคายสั่งเทคเปได้เลยนะครับใครอยากได้ของไทยมีทุกอย่าง
สวยงามงาม
มีทุกอย่างส้มโอ
บอก
มันอะไรนะ
มันก็มีนะครับ กระชายคา มะเขือตะไคร้ ตะไคร้นี่เท่าไหร่สาวจัน
มันเปลี่ยนที่
ตะไคร้
มันเปลี่ยนที่วางกล้องแล้ว
1,500
1,500 มะเขือนี่กี่กิโลนี่สาวจันครึ่งกิโลเหรอ
มะเขือครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล7,000 3 7 21ประมาณ200นะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เป็นเงินไทยประมาณ200เนาะ วันนี้3คนกับเจ๊ใหญ่กับ
ช่วงนี้ ผักแพงค่ะ
ผักแพง
อากาศหนาวแล้วพุ่ง
มันหนาว
เจ๊ใหญ่เมื่อก่อนนะตัวกลมอย่างลูกฟุตบอลนะ
เดี๋ยวนี้สวย
ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้หุ่นดี
สวย <laughs> เนี่ยเนาะเป็นคนที่ support บ่าวเหนือสาวอีสานมาตลอดเลย
ตกงานเมื่อไหร่ก็แวะมา
โอ้เป็นอะไรตกงาน
10 กว่าปีอยู่เกาหลี
10 กว่าปี
ได้แต่พรุ่งนี้ส่
เนี่ยครับช่วยเหลือตลอดเลย
งเข้างานแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้ก็ไปดูงานขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงบ่าวเหนือสาวอีสานตลอดพี่น้องเอ้ย
โทรมาบอกว่ามีงานที่นั่นที่นี่
พี่เวียวนะครับวันนี้ก็พาไปดูงานไปเบิ่งงานพี่น้องเอ้ย แต่ลองไปทำพรุ่งนี้ ว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่ก็ผ่าน
ผ่าน ผ่าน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 100%
ตัวเองจะผ่านอยู่ไทยสแกนอะไรออก
หลับตาทำก็ได้งานเนี้ย
บุญเลย
อ๋อจริงๆ
งาน
หลับตาทำได้
มะม่วงกิโลละ 12,000 13,000
เอางานใส่เครื่องปุ๊บก็หลับตากดเลยแค่นี้
มะม่วง1 กิโล 13,000เท่ากับ ประมาณ300 บาท300 บาท มะพร้าวก็มีนะครับมะพร้าวแห้ง
ถามได้นะคะ
ขนมนมเนยก็มีนะครับผม ไข่ปิ้ง มะนาว มะพร้าวนะครับ แคบหมู ทูบก็มีขายด้วยพี่น้องนะทูบ แคบหมูมีทุกยี่ห้อนะครับ พริกแห้งน้ำปลาร้าน้ำจิ้มไก่
ยังจ้ะ อุ้ยดีเลย ปากสูงค่ะ
กล้วยแช่แข็งก็มีนะครับ ถ้าอยากได้อะไรเขียนเข้ามาในเฟซชวนกรคมคายด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าใครอยู่ในเกาหลี สั่งเข้าไปสั่ง ในเฟซชวนกรคมคายแล้วพี่น้องก็บอกว่าเป็นแฟนครับของบ่าวเหนือสาวอีสานอาจจะมีส่วนลดครับพี่น้องอาจจะมีของแถมด้วยพี่น้องเด้อ บอกไปเลยครับว่ามาจากเพจของบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยพี่น้องเด้อ อาจจะมีพิเศษ อาจจะมีของแถม นี่สตอก็มีนะครับสตอ สตอครับสตอ สตอก็มีด้วยพี่น้องเด้อ น้ำอ้อยก็มีเด้อพี่น้องเด้อน้ำอ้อย น้ำอ้อยสดเหรอ น้ำมันหอย น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว มีทุกอย่างครับ หน่อไม้ปี๊บ เส้นก๋วยเตี๋ยว น้ำปลาร้ามีทุกยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อ น้ำชงน้ำชา ผักก็มีครบทุกอย่างนะครับ โซดงโซดา มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อสนใจอะไรคอมเมนต์มาเด้อน้ำผลไม้กับ ผลไม้กระป๋อง แจ่วบองก็มี ผักใบเลื่อย ปลาส้ม ปลาส้มนี่ถุงละ 6,500 5,500 5,500พี่น้อง ประมาณ150 บาท นี่เหล้าขาวก็มี เหล้าขาวนี่ขวดละ12,000นะครับ ประมาณ300เหล้าขาว ของหวานก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ของหวานก็มีสำหรับแม่ค้าคนไทย แม่ค้าคนไทยที่เป็นแม่บ้านเกาหลีนะครับ อยากจะเอาอาหารไทยของหวานไทยมาฝากร้านก็ได้นะครับผมติดต่อเฟซชวนกรคมคายเด้อพี่น้องเด้อ แหนมโอ้แหนมนี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้องนี่นะ แหนมร้านสุโขทัยนะแซ่บแซ่บครับ อร่อยอร่อย นี่น้ำปลาร้าหม่ำก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หม่ำนี่ถูกกว่านางฟ้าอีกนะครับหม่ำนี่ 4,000 น้ำปลาร้าหม่ำ 4,000 น้ำปลาร้าแซ่บก็มี น้ำปลาร้าแซ่บ 3,000 นางฟ้า 4,500 แพงหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมูยอเวียดนามก็มี ของมีเยอะครับ ของมีเยอะ มะละกอก็เต็มตะกร้าอยู่นะครับนี่นะเต็มกองเลยพี่น้องเอ้ยมะละกอเขาทำได้แพ็คกันได้พี่น้องเอ้ย ก็ส่งแพ็คแปรเยอะครับ ใบมะกรูดแห้ง เนื้อแพะเนื้อไก่ มีทุกอย่างนะครับ ขนมของหวานถุงละ 4,500 นะครับ ตะไคร้แห้งก็มีนะคนอ มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อกระทะ อันนี้ถาดทำขนมครกก็มีคุณนะพี่น้องเอ้ย ถาดทำขนมครกครับ อันนี้นี่พี่น้องนำเสนอ สารนี่อย่างนี้เนื้อปลากายนะ เนื้อปลากายบดพี่น้องเอ้ยนี่หายากนะนี่ร้านไทยบางร้านไม่มีนะครับนี่นะ นี่ถุงละ10,000เอาไปทำทอดปลากายก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ยถุงละ10,000ถุงละเป็นเงินไทย270 บาท450 กรัมครับอันนี้บ่าวเหนือซื้อไปทานมานั่นโอ้เป็นลาบครับพี่น้องเอ้ยอร่อยอร่อย นี่มันปู มันปู นี่พี่น้องเลย หอยเชอรี่ก็มี นี่ หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่บ่าวเหนือมูลค่าพี่น้องเด้อ กบลอกหนัง ปลาทู สอบถามราคาได้นะครับ ในเฟซชวานกรคมคาย ปลานิลปลาดุกปลาทับทิมมีนะครับ ปลาไหล ปลาไหล 7,000 ปลาไหลมีหลายอย่างนะพี่น้องด้วยปลาไหลแต่มันเป็นตัวนี่ก็มีเด้อ ปลาไหลนี่200ครับ200ผงก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับผงก๋วยเตี๋ยว ผงก๋วยเตี๋ยว 4,500 นะครับ120 บาท เม็ดทานตะวันมะม่วงดอง ลูกชิ้นก็มีทุกยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชิ้นแชมป์ครับ ลูกชิ้น ของดีเมืองสุโขทัย มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
หาอะไรไม่เจอถามได้นะคะ
ลูกชิ้นอย่างนี้ ขอไข่ดิ นายขอดิ พระอาจารย์ น้ำมะนาวปลากระป๋องมีเด้อพี่น้องเด้อ
รองเท้าเราใส่สั้นมาดูดิไม่น่าเกลียดไม่ใส่อย่างเงี้ยไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดสวย ขอให้ใส่สวยไปหา
รสดีก็มีนะครับรสดี รสดีของไทยเรา
ต้องพาไปซื้อไป
เท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกนี่ก่อนจะกำนี่พี่น้องเอ้ย
เขาซื้อให้ เยอะอยู่นะเดี๋ยวเขาซื้อให้บ้างเขาซื้อบ้างแล้วเห็นก็ใส่แล้วมันจะดูแบบมันดูดี
รสดีกี่กรัมเนี่ย 4,500 รสดี 4,500 ด้วยครับพี่น้อง420 กรัม425 425 กรัม 4,500 ขนมก็เยอะแยะเลยพี่น้องเด้อมีทุกอย่าง กล้วยกล้วยกล้วยพี่น้องเอ้ยกล้วยตากแห้งอบน้ำผึ้ง กล้วยฉาบเหรอ กล้วยฉาบ กาละแมเนี่ยพี่น้องในบ้านผมเรียกว่ากาละแมเลยนี่ <laughs> กาละแมเด้อพี่น้องเด้อ ขนุนอบ
แจกใส่กันนี่เลย
สาคู
จะทำไง เขาใส่ถุงนี้ไปเลยดิกินบ้านเลย
น้ำยานางมีอยู่2ชนิดนะครับน้ำยานาง
ไม่บอกนะคะ ครับ คนไทยเทคโอเวอร์แล้ว
ใช้เทคโอเวอร์แล้ว
เยอะเยอะเยอะบอกเลย
นี่ได้ไงเด้อ หน่อไม้ขวดก็มีนะครับเนี่ยหน่อไม้ดองอ่ะ หน่อไม้ดองเป็นขวดก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
ผมอยู่ไกลไหมเนี่ยผมอยู่ไกลไหม
2,500
ไม่ไกลแล้วครับ เนี่ยตอกแกง
อ๋อนี่ก็อยู่ตรงเจมเหมือนกัน
7,000 70 บาทครับนี่นะขวดละ70 บาท
อยู่ 18
70 บาท น้ำ กะทิน้ำปลาร้า
พี่จะต้องมาที่
น้ำปลาร้าของพม่าก็มีนะครับ
มาขายอะไรไม่รู้เห็นใครว่าแล้วผมก็เลยเอ้าไม่ใช่เขามาคุยร้านสนามกันเหรอ
มะขามเปียกข้าวเหนียว น้ำปลาร้าไล่แต่ของอินโดครับนี่นะ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนพี่ก็เคย
อันนี้น้ำปลาร้าของแขกครับพี่น้องเอ้ยของเวียดนาม
อันนี้ก็ยังคงราคาเดิมอยู่นะ
ของเวียดนาม ของแขกครับ
เหมือนเดิม
มีของพม่า
บางอย่าง
อันนี้ของไทยน้ำปลาร้าของไทย กะทิก็มี สั่งเซ็กแปรได้เด้อพี่น้องเด้อ
พูดเหรอ
อาหารสดมีเต็มหมดเลย อยู่ในตลาด ส่งเทคเพย์เห็นพี่นนท์ว่าเท่าไหร่นะ4,000หรือ5,000
4,000
4,000เหรอ
แต่ถ้าวันข้างหน้าพี่นนท์จะเปิดเพจแบบ จะมีส่วนลดโปรโมชั่นอาจจะถูกกว่านั้นแต่ตอนนี้นะยังไม่ทันได้เปิดเพจแบบยังไงล่ะ
อาจจะถูกกว่านั้น เขาว่าเดี๋ยวนี้พี่นนท์มันเรียกภาษาอังกฤษไปแล้ว
ยังไม่ทันได้
take out เหรออะไรนะเขาว่าอะไรนะพี่
เทคโอเวอร์
เออ take over เหรอ
กำลังเริ่มต้น
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เป็นร้านของเวียดนาม เดี๋ยวนี้คนไทยมา
แตกต่างกันตรงไหนวะ 3,500
take over ครับ
อาจจะว่าคนละราคาคนละช่วงคนละราคาต่างกันนะครับ
นี่คนไทยนะพี่น้องเด้อขออนุญาตไทยนะไอ้มันจะเห็น
แล้ว
ไม่เห็นหน้าหรอก
หน้าหรอก
ผมไม่ใช่คนไทยหรอกเด้อ
เนี่ย
ผมไม่ใช่คนไทยนะครับ
ใส่ตะกร้าก็ได้จ้ะพี่
ขอแบบขอเบียร์ช้างหน่อยใช่ไหม
ไม่เป็นคนไทย
ขอเล่าข่าวเนี่ยดิ
มีเราข่าวป่ะครับผมไม่ใช่คนไทยเด้อ
อ่า อ่า
ผมคนเกาหลีเด้เนี่ย
อ่า
ผมมาอยู่เกาหลีเนาะ
อ่าใช่แล้ว
เห็ดนางฟ้านางลมก็มีด้วยพี่น้องเด้อ80 กว่าบาท 80 บาท
ไม่ ทำอันนี้ไม่ได้
นางต้องเอาไอ้
ป้ายคลิปนี้
ฟองน้ำมาวางแล้วก็ติดเนาะเออมันถึงจะได้
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากร้าน
แห้ง
นาสาวอีสานพร้อมด้วยพี่น้องเด้อร้านคนไทยอยู่ในเวกันนี่แหละ อยู่ในตลาดนะพี่เนาะ
วันนั้นน้องมาเที่ยวหามาถามหาบ่าวเหนือสาวอีสานอยู่ไหนจ้าว่าซั่น
วันนั้นน้องเขามาเที่ยวหา
พอดีพี่เขาเบาพี่บ่าวเหนือไม่ได้ประจำอยู่นี่แต่
อ่า
แม่นอยู่
นานๆมาช่วยครั้ง
ถ้าจะมาก็มาตอนเย็นๆครับพี่น้องเลย
มาตอนค่ำๆขอบคุณด้วยจ้าที่แวะมาหา
ถ้าตอนค่ำๆแม่นอยู่แต่เรายังเสียดายไม่ได้เจอนะสาวอีสานเนาะ
เดี๋ยววันหน้าคงได้เจอเพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานกับคุณพี่เนี่ยก็ที่วนเวียนอยู่ตามพวกนี้ละ
วนเวียน
ผมไม่ใช่คนไทย
อยู่นี่ตลอดได้พี่น้องเด้อ
คนเกาหลี
ฟังสำเนียงผมก็รู้แล้วผมไม่ใช่คนไทย
ไม่ไม่ผมเปิดแมสโชว์แล้วครับผมสู้ครับ
ไปฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่องไว้ด้วย
หนุ่มเกาหลี
ครับติดตามขึ้นหน้าพี่น้องเลย ว่าเบอร์เหนือสาวอีสานมันจะไปทำงานอยู่โรงงานอะไรนะพี่เนาะ คนนี้จะไปรับส่ง ทุกเช้าทุกเย็น
แท็กซี่
เช้าเย็น
เลิกงานไปจากลาไปกันนะครับสวัสดีครับผม สาวอีสาน
กินกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs>